โช้คไฟฟ้า Toyota Majesty นะครับ ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในรุ่นนี้เป็นโช้คพรีเมียมที่สุดนะครับ ที่ตอนนี้นิยมมากๆ และลูกค้านะครับ สอบถามกันมามากนะครับว่าโช้คไฟฟ้าพรีเมียมนี้รับประกันกี่ปีนะครับ เรารับประกันให้ถึง สาม ปีเต็มด้วยการเปลี่ยนโช้คใหม่ กรดูดใหม่ กล่องใหม่นะครับ เป็นชุดเต็มระบบแล้วก็งานจริงๆนะครับ โช้คแข็งแรงมากๆนะครับ ตัวนี้มีสวิตช์ด้านประตูด้านท้ายนะครับ สวิตช์ประตูด้านหน้า กุญแจรีโมททั้งสองดอกนะครับ และ kick sensor เป็นอุปกรณ์เสริมเป็น item ที่เราแถมให้ กับรถ Toyota Majesty นะครับ สนใจติดตั้งติดต่อสอบถาม item นี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้ เรามีประกันตั้งแต่ หนึ่ง ปีนะครับ และสูงสุดถึง สาม ปีเต็ม ตอนนี้เป็นงานที่คุ้มค่ามากๆ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตั้ง และนี่ครับคือ item ที่ดีที่สุดคือกลอนที่เบากริบ แบบนี้เลย สนใจงานพรีเมียมโช้คฝาท้ายไฟฟ้า Toyota Majesty นะครับ โทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 และเบอร์โทรด้านล่างนี้ แอดมินรอรับโทรศัพท์ของท่านลูกพี่ทุกท่านนะครับ นี่ครับมีกันหนีบในระบบด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ